สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ BeamSamp นะครับ วันนี้จะมาพามาสอนเติมเงินในเกม GTA Iron Man Sing นะครับผมอันดับแรกเข้าเว็บมาใช่ไหมครับ นี่เป็นเว็บนี้เลยนะครับ GTA IRZ นะครับผมก็คือพิมพ์ IRZ ตัวเดียวก็ได้ครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับโอเค จากนั้นนะครับให้มาคำว่าเมนูนะครับก็คือ MENU นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่คำว่าเมนูโปรไฟล์นะครับหลายๆคนนะครับ ถามว่าพี่ครับมันเติมยังไงนะครับ ถามในเซิร์ฟเยอะมากนะครับ อันนี้ผมก็จะขอเป็นตัวแทนแบบสอนเติมนะครับผมโอเค กดมาที่โปรไฟล์ตัวละครนะครับผม อันนี้ก็คือบัญชีของเราถูกต้องนะแล้วก็มาเช็คบัญชีของเราก่อนนะครับโอเค จากนั้นกดไปที่กลับสู่หน้าหลักนะครับรอสักครู่นะจัดการตัวละครครับผม แล้วก็ไปที่เมนูโปรไฟล์นะครับ เติมเงินผ่านพร้อมเพย์นะครับ ช่องทางการเติมเงินพร้อมเพย์นะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ ให้เราใส่เป็นจำนวนเงินนะครับ ผมจะลองใส่เป็น 200 ดูก่อนนะครับ กดยืนยันการเติมเงินไปครับ โอเค ก็จะเป็นพร้อมเพย์มาหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ชื่อก็ตรงนะครับ เป็นชื่อตัวละครของ BeamSamp นะครับ นี่นะครับ ประเภท e-wallet นะครับ ก็คือชื่อบัญชีก็คือวรโชตินุรักษ์ก็คือแอดปอนะครับ ก็คือเจ้าของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม มีระบบแบบเติมเงินแบบไหนบ้างนะครับ ก็มีแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอก โอเค ก็เป็นเติมเงินผ่านอังเปานะครับ ก็คือลิงก์ True Money Wallet นั่นเองนะครับ สร้างซองขั้นต่ำ10 บาทหรือเปล่า 20 นะครับ โอเค จะเป็นลิงก์นะครับผม ลิงก์แบบนี้เลยนะครับ มีคลิปสอนสร้างซองด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ สร้างซองไม่เป็นนะครับ ทักมาส่วนตัวได้นะครับที่ Discord นะครับ ไม่มีถ้าผมสอนสร้างแล้วไม่มีการส่งลิงก์มาให้ผมแบบทุกกรณีนะครับ ถ้าใครส่งลิงก์มาผมขออนุญาตไม่อ่านหรือว่าไม่อะไรนะครับ เพราะว่าเป็นลิงก์ของท่านเองนะครับ เพราะว่าท่านเอาไปเติมเองนะครับ จะสะดวกหรือว่าปลอดภัยกว่านะครับ นี่นะครับ ทักมานะครับตัวบิลนี่นะครับ BMIRZ นะครับผมโอเคเด็ดนี้นะครับ นี่นะครับผมสามารถมาถึงปุ๊บแล้วก็แท็กผมได้นะครับ นี่กด add มาแล้วก็ B นะครับ กด B มานี่ก็จะขึ้นเป็นตัว W อย่างนี้นะครับสำหรับใครที่สร้างซองไม่เป็นนะครับ ผมก็จะส่งลิงก์เป็นของ YouTube ให้ก็คือแบบว่าสอนสร้างซองนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สอนสำหรับคนเติมเงินในเซิร์ฟ Iron Man Sing ไม่เป็นนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า